สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ คุณครูนุชนาถหอมยกนะคะ มา สอนเรื่องระบบการย่อยอาหารนะคะ ระบบการย่อยอาหารนะคะ นักเรียนเราเรียนไปแล้วบ้างแล้วนะคะ นะ ระบบการย่อยอาหารนักเรียนสังเกตดูในรูปนี้นะคะ มันก็จะเริ่มจากในปากของเรามีลิ้น นะคะ มีกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ทวารหนักนะคะ ระบบการย่อยอาหาร นะคะ เป็นระบบการสลาย อาหารที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ให้มีโมเลกุลขนาดเล็ก นะคะ โดยกระบวนการอวัยวะในการย่อยอาหารนะคะ ระบบการย่อยอาหารมีสองประเภทนะคะ เริ่มตั้งแต่การย่อยเชิงกล ก็คืออาหารที่เข้าไปในปากจะถูกฟันบดเคี้ยวให้มีขนาดเล็กลง นะคะ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนรับประทานอาหารต้องเคี้ยวให้ละเอียด นะคะ เมื่อเคี้ยวให้ละเอียดแล้วนะคะ นักเรียน อาหารจะลงโดนถูกบีบตัวลงไปยังกล้ามเนื้อของ ทางเดินอาหารนะคะ หรือที่เราเรียกว่าหลอดอาหาร นะคะ ต่อไปการย่อยอาหารประเภทที่สองก็คือการย่อยทางเคมี นะคะ การย่อยทางเคมีเนี่ยเป็นการทำให้โมเลกุล ที่เล็กลงไปนะคะ โดยเอนไซม์ในน้ำลาย ในกระเพาะอาหาร ลำไส้เล็กรวมทั้งตับจะมีการมีน้ำย่อยในการที่มาย่อย นะคะในการ ทางเดินอาหารนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูนะคะ การระบบการย่อยอาหารนะ อันแรกก็คือเริ่มแต่ปาก นะคะ ในปากของเราเนี่ย เป็นช่องที่มีลิ้นมีฟันอยู่ภายในนักเรียนมาดูหน้าที่นะคะ ก็ฟันจะช่วยในการสับ อาหารให้มีขนาดเล็กลง ลิ้นก็ตะล่อมคลุกเคล้าอาหารกับน้ำลาย อาหารที่ย่อยก็คือคาร์โบไฮเดรต นะคะ ย่อยโดยเอนไซม์อะไมเลสในน้ำลาย ย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลกลูโคสนะคะ อันนี้ก็คือที่ย่อยในปากนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อมน้ำลาย ต่อมน้ำลายนี่อยู่ในปากใช่ไหมคะ จะพบบริเวณใต้ลิ้น ใต้ขากรรไกร นะคะ ข้างกกหูก็ มีหน้าที่ในการสร้าง น้ำลายนะคะ เป็นเมือกออกมา แล้วก็น้ำลายก็จะมีน้ำย่อยอะไมเลส อะไมเลสนี่ก็ย่อยแป้งนะคะ นักเรียนดูตามรูปนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อจากปากลงมาจะเป็นหลอดอาหาร นะคะ หลอดอาหารจะเป็นท่อตรงนักเรียนสังเกตดูตามรูปนะคะ เป็นท่อตรงลงมา ยาวลงมาถึงกระเพาะอาหาร อันนี้จะมีการบีบคายเพื่อดันก้อนอาหารให้เคลื่อนที่สู่กระเพาะอาหาร เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนรับประทานอาหารนะคะ นักเรียนทำไมคะ ก็จะต้องไม่คุยกัน เพราะหลอดอาหารของเราจะมีการปิดเปิดนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนคุยอาหารที่เรากินอาจจะตกเข้าไปในหลอดลมได้นะคะ ต่อไปนะคะกระเพาะอาหารก็ในกระเพาะอาหารของเราเนี่ยเป็นลักษณะเป็นถุงนักเรียนดูนะเป็นถุงภายในมีลักษณะลื่นนะคะย่อยโปรตีนโดยเอนไซม์แล้วก็มีกรดเกลือเรียกว่ากรด ไฮโดรคลอริกนะคะเป็นกรดนะคะ ย่อยโปรตีนนะคะโดยเอนไซม์เพปซิน ย่อยโปรตีนให้เป็นกรดอะมิโนเพราะฉะนั้นใครไม่รับประทานอาหารกลางวันนักเรียนก็จะโดนกรดไฮโดรลิกตัวนี้ มากัดกระเพาะทำให้เราเป็นโรคกระเพาะได้นะคะ ต่อไปมาลำไส้เล็ก นะคะลำไส้เล็กนี่เป็นท่อยาวขดไปขดมาภายใน ภายในจะมีตะปุ่มตะป่ำนะคะนักเรียนเพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสหน้าที่ในการย่อยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน การย่อยอาหารก็คือย่อยอาหารประเภทนั้นแหละนักเรียนที่กล่าวไปคือมีการย่อยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเอนไซม์ที่อยู่ในลำไส้เล็กสร้างขึ้นเองแล้วก็ส่งมาจากตับอ่อน ก็คือถ้าส่งมาจากตับอ่อนก็คือน้ำดีน้ำดีก็จะมาจากตับเนี่ยจะช่วยในการย่อยไขมันให้แตกตัวเป็นกรดไขมันและกลีเซอรอล ย่อยและดูดซึมอาหารทุกประเภทที่นี่หมดนะคะที่ลำไส้เล็ก เนี่ยนะนักเรียนลำไส้เล็กนะคะ ลำไส้เล็กมันจะขดไปขดมาอยู่ในนี้นะคะ ย่อยอาหารทุกประเภทนะต่อไป อ่านี่พูดถึงลำไส้เล็กต่ออีกนักเรียนการย่อยจะมีการดูดซึม ที่ลำไส้เล็กทั้งหมด นะคะลำไส้เล็กนี่จะมีความยาวมากเลยนักเรียน ใช้เวลาในการดูดซึมอาหารนานผนังด้านในนะคะจะมีการ มีลักษณะตะปุ่มตะป่ำ นะคะคล้ายนิ้วมือนะคะเป็นการเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสในการดูดซึมสารอาหารต่างๆนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูตับนะอันนี้เป็นตับนะคะ ตับเนี่ยเป็นการสร้างน้ำดี นะคะแล้วจะไปเก็บยังถุงน้ำดีไว้แล้วก็จะส่งไปยังลำไส้เล็กที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะคะนักเรียนเพื่อย่อยไขมันให้แตกตัว ส่วนตับอ่อนก็จะสร้างเอนไซม์ นะคะตับอ่อนเนี่ยจะสร้างเอนไซม์นะนักเรียน ที่จะมา ส่งมายังลำไส้เล็กเพื่อย่อยอาหารเช่นกันนะคะ ต่อไปลำไส้ใหญ่นักเรียนดูนะรูปลำไส้ใหญ่นะอันนี้ลักษณะเป็นท่อขนาดใหญ่แต่สั้นกว่าลำไส้เล็กส่วนลำไส้เล็กมันจะอยู่ภายในนะคะอันนี้ลำไส้ใหญ่ไม่มีการย่อยแล้วนักเรียนมันจะเป็นการเก็บกากอาหารไว้ นะคะ แล้วก็ถ้านักเรียนคนไหนไม่ทานผักผลไม้นะคะลำไส้ใหญ่มันก็จะไม่นักเรียน มันก็จะขับพวกกากอาหารออกมายากนะคะ มันก็จะมีการดูดซึมน้ำและแร่ธาตุคืนเข้าสู่ร่างกาย เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะขับถ่ายไม่ออกและก่อให้เกิดโรคริดสีดวงทวารนะคะ การบ้านวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน นะ เราดูรูปนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนว่าให้วาดรูปให้วาดรูปคนก่อนแล้วอวัยวะนะนักเรียนแล้วก็ที่ชี้ไปส่วนประกอบ เช่น อันนี้ก็คือปาก อันนี้หลอดอาหารบอก ให้ชี้ส่วนประกอบและบอกหน้าที่ของแต่ละอันด้วย ว่าหน้าที่ของปากมีหน้าที่อะไร อันนี้อวัยวะปากหน้าที่อะไร หลอดอาหารมีหน้าที่อะไร นะคะ ตับ มีหน้าที่อะไร ใช่ไหมคะกระเพาะอาหาร ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่สุดท้ายทวารหนัก นะคะ นะนักเรียนการบ้านวันนี้วาดรูปชี้ส่วนประกอบและบอกหน้าที่ นะคะใน สมุดวิชาวิทยาศาสตร์นะคะไม่ยากนะคะถ้านักเรียนคนไหน นักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนกลับไปทบทวนในสไลด์ที่คุณครูได้ เสนอนักเรียนในสไลด์แรกๆย้อนหลังทบทวนและก็สามารถหยุดสไลด์เพื่อจะมาเขียนอธิบายได้นะคะ เอาละวันวันนี้นะคะนักเรียน ขอให้นักเรียนทุกคนเรียนรู้อย่างมีความสุขนะคะแล้วเจอกันในชั่วโมง ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ